สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาถึงวิดีโอตอนแรกหรือ EP 1 ของชุดสอนเขียนแอปพลิเคชันซื้อขายออนไลน์ ส่วนนี้เป็นส่วนของ Mobile App ครับนะครับที่จะรันอยู่บน Front End Android และ iOS นะครับ จากชุดวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำ Back End นะครับส่วนของเว็บไซต์ให้เจ้าของร้านสามารถอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปได้ แล้วก็ทำการกำหนดสินค้า edit สินค้าได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ทำส่วนของ Front End ให้กับผู้ซื้อมาใช้บ้าง มาดูก่อนนะครับว่าผู้ซื้อจะมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกครับมาได้ทำการต่อไปครับ ทีนี้เราก็มาไล่ต่อนะครับ การเลือกสะดวกในการเลือกซื้อสินค้าจะต้องมีอะไรบ้าง สิ่งแรกครับ ระบบในการแสดงสินค้าเนี่ยเราต้องแสดงสินค้าได้ทั้งแบบ list view นะครับเอาสินค้ามาเรียงกันรูดขึ้นรูดเลยนะครับหรือจะใช้ระบบเลือกสินค้าแบบ grid view เป็นก้อนๆๆนะครับ3คูณ3 3คูณ4นะครับเป็นก้อนๆเดี๋ยวเรามาดูว่าสินค้าเราจะเลือกแบบไหนเป็นที่มันเหมาะสมแบบนี้ จะใช้ grid view หรือใช้ list view แบบนี้ จะขึ้นมาก่อนครับ list ลงมาหรือจะเป็น grid นะครับ นี่คือวิธีการนี่คือมุมมองของสินค้านะครับโอเค น่าจะได้นะครับ โอเค นี่คือตัวต้องมี list หรือ grid ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ต้องมีระบบของการนะครับ search หาสินค้าครับ อย่างเช่นจะต้องเป็นแบบ search view ด้วย search view คืออย่างเช่นฉันต้องการหาที่รดน้ำต้นไม้รดน้ำมันต้องขึ้นเขียนที่ว่าที่รดน้ำต้นไม้กล่องรดน้ำก๊อกรดน้ำต้นไม้สายยางรดน้ำต้นไม้ต้องขึ้นเป็นแบบ list แบบ search view ให้เราด้วยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนะครับนะครับโอเค ต่อไปครับ ทีนี้เราได้การแสดงผลละ มีระบบ search ละนะครับ แล้วก็นะครับ แสดงรายละเอียดนะครับสินค้าด้วย โดยแสดงรายละเอียดทั้งแบบทั้งอักษร ทั้งชื่อมันราคามันภาพของมัน หรือคอมเมนต์ที่คนอื่นเข้ามาคอมเมนต์ได้ด้วยเหมือนกันแบบนี้ว่าสินค้าที่ซื้อมาแล้วได้ดีจังเลย สามารถดูคอมเมนต์เก่าๆได้ด้วยแบบนี้นะครับตัวนี้คือรายละเอียดของสินค้านะครับค่อยๆคิดไปครับนะครับโอเคครับ ต่อไปทีนี้เราได้รายละเอียดสินค้าแล้วนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเคโอเคเลือกสินค้าสะดวกไหมสะดวกแน่เป็น list เป็น grid search ได้รายละเอียดสินค้าแสดงได้อย่างครบถ้วนนะครับ ก็คือมีชื่อมันราคามันสต็อกมันนะครับ แล้วก็รูปภาพของมันนะครับ แบบนี้นะครับนะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะด้วยนะครับตอนนี้มีอะไรอีกล่ะดูก่อนนะครับปั๊บนะครับ ครับ นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ต่อไปครับสินค้าในอนาคตเนี่ยเราต้องมีเยอะแน่ๆ ต้องมีมาแบบมากๆแน่ๆ นั่นหมายความว่าน่าจะมีระบบ load more ให้กับลูกค้าก็คือว่าในขณะที่เราทำงานแต่สมมติว่าเราการแสดงผลแบบ list หรือ grid view เนี่ย หน้าแรกที่ทำการแสดงเนี่ยจะอาจจะแสดงสินค้าประมาณแถว 20 ตัว ถ้ารูดมาถึงตัวที่ 20 ค่อยโหลดต่อ เห็นไหมบางทีมันมาเป็นมาสินค้าเรามีเป็นร้อยๆตัวอย่างเงี้ยนะครับ ต้อง load more ได้ได้เรียนรู้ในการทำ load more กันนะครับสำหรับสิ่งนี้นะครับ โอเคน่าจะได้อ่ะ